ดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สุภสุขคนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของแม่เลี้ยงเดี่ยว วันจันทร์ที่8กันยายน2568เบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์ที่5
ก็วิ่ง
เลขบนมันออก
ขึ้นขึ้น
75ล่าง85เอ้า
ไปก่อนเลย
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
กูโดนตีกู
บน 75ล่าง87สิมา75 78จังได
กูโดนตีไม่
ของแม่เลี้ยงเดี่ยวหลุดหมดเด้อพี่น้องเด้อ หลุดทั้งเหล็กวิ่งทั้งเหล็กจับคู่บ่มีมาจักตัวเด้อพี่น้องเด้อหลุดงวดนี้
มัน
ของเพิ่นเข้ามา2งวดเนาะพี่น้อง
เจอโป
วันจันทร์ก็เข้า40
ร้อยตามมาจ้า
วันพุธก็เข้า7007เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามา2มื้อติด
เตี
วันจันทร์วันพุธมื้อวันศุกร์หลุดพี่น้องบ่มีจักโตเด้อพี่น้องเด้อ เอาเลขมีเข้าไม่หลุดพี่น้อง
นะขึ้นไม่ไหว
เข้า2หลุด1กะถือว่าบ่ขาดทุนดอกเนาะพี่น้องเนาะ
ถอดเสียงดิ
เอาไหมพี่น้องแก้มือไหม เข่า2หลุด1จันทร์พุธเข้า ศุกร์หลุด มันเป็นจันทร์พุธถอนเด้ ลาว
กูสั่นนะ ไอ้ที่
วิ่งบนล่าง
ที่บินแล้วก็เอาโทรศัพท์เปลี่ยน เอาไปไปช่วย เอา
5กับ6เด่นที่5 58 59 50 51 86
เจ้าคือมาปีนรถ
96
แล้วก็ถามว่า ยิ่ง ยิ่งว่า
06 46
ปีนสั้นด้วย ก็ที่มาเกี่ยวกัน
56 9คู่บนล่างไปกลับพี่น้อง9คู่บนล่างไปกลับ มาเบิ่งตัวเน้นบาดเนี่ย
อะไร
ตัววงกลมตัวเน้นได้พี่น้องได้อ ตัววงกลมตัวเน้น บ่เน้นตา บ่เน้นตา46 56เด้อพี่น้องเด้อ บ่เน้นแต่46กับ56บ่เน้นสองคู่พี่น้องเลขเก้าคู่ เก้าคู่เก้าหางเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งหากับ6เน้น5 58 59 50 51 86 89 06 46 56ตัวบ่เน้นนะพี่น้องเนี่ย อันนี้ตัวบ่เน้นนี่ สองคู่นี่บ่เน้น นอกนั้นเน้นหมด อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา อันนี้คือของแม่เลี้ยงเดี่ยว มักตัวใดชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งบ่มักเขาก็ผ่านนะพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาขอบบุญขอบคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกันเด้อ ฝากนะพี่น้อง บ่ฝากอีหยังดอกบ่ได้ถือดอก กดไลค์กดแชร์ให้แน่พี่น้องบ่หนักดอก เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
11